สิทธิ์ไล่เบี้ยของผู้ค้ำประกัน สวัสดีครับ ยินดีต้อนรับทุกท่านเข้าสู่รายการ สอง นาทีมีสาระกับสถาบันติวกฎหมายโอห์มลอว์ครับ วันนี้ผมจะพาทุกท่านไปทราบเกี่ยวกับหลักเกณฑ์สิทธิ์ไล่เบี้ยของตัวผู้ค้ำประกันครับ ผมขออนุญาตยกข้อเท็จจริงแบบนี้ว่าตัวเจ้าหนี้ครับให้ลูกหนี้กู้ยืมเงินเป็นจำนวน หนึ่งแสน บาท และมีบุคคลภายนอกครับมาทำสัญญาค้ำประกันหนี้เงินกู้ตรงนั้นด้วย ทีนี้พอถึงกำหนดเวลาครับตัวลูกหนี้ชั้นต้นที่กู้ยืมเงินเนี่ยไม่ยอมดำเนินการชำระหนี้เงินกู้ภายในกำหนดเวลาครับตัวโจทก์จึงฟ้องคดีต่อศาลครับโดยฟ้องลูกหนี้เป็นจำเลยที่หนึ่งและฟ้องผู้ค้ำประกันเนี่ยเป็นจำเลยที่สองด้วยความที่ผู้ค้ำประกันครับเขาก็กลัวถูกศาลเนี่ยมีคำพิพากษาต้องเอาทรัพย์สินเนี่ยออกขายทอดตลาดมาชำระหนี้ตัวผู้ค้ำประกันครับก็ได้เอาเงินจำนวนหนึ่งหรือเงินก้อนหนึ่งเนี่ยมาชำระหนี้เงินกู้แทนลูกหนี้คำถามก็คือว่าผู้ค้ำประกันเนี่ยสามารถใช้สิทธิ์ไล่เบี้ยไอ้เงินตรงนั้นเนี่ยจากลูกหนี้ได้หรือไม่ตามประมวลกฎหมายแพ่งและพาณิชย์ครับได้กำหนดไว้ว่ากรณีที่ผู้ค้ำประกันครับชำระหนี้แทนลูกหนี้ไปแล้ว สามารถใช้สิทธิ์ไล่เบี้ยเอาเงินจำนวนดังกล่าวคืนจากลูกหนี้ชั้นต้นได้ เพราะฉะนั้นครับตัวที่เป็นผู้ค้ำประกันนะครับเมื่อชำระหนี้ไปแล้วจึงสามารถไล่เบี้ยกับลูกหนี้ได้นั่นเอง เพราะฉะนั้นฝากไว้นะครับสำหรับผู้ค้ำประกัน ถ้าใครชำระหนี้แทนลูกหนี้ไปแล้ว ก็สามารถไปใช้สิทธิ์ฟ้องเพื่อไล่เบี้ยเอากับตัวลูกหนี้ชั้นต้นได้นั่นเองสำหรับรายการ สอง นาทีมีสาระในวันนี้ต้องขอลาไปก่อนครับ สวัสดีครับ
สำหรับใครที่ไม่อยากพลาดความรู้ดีๆเกี่ยวกับกฎหมายนะครับ อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กดติดตามสถาบันติวกฎหมายโอห์มลอว์ของเราด้วยนะครับ